คุณโดดเด่นกว่าที่คุณคิดนะคะ เสน่ห์ของคุณทำให้คนจดจำตราตรึง แล้วก็เก็บไปคิดถึงได้ด้วยนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย โดยเฉพาะเวลาที่คุณรักตัวเองมากเนี่ย ต้องบอกเลยว่า ทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกตราตรึงในหัวใจนะคะ ความน่ารักสดใส พลังบวกของคุณ ความมั่นใจในตัวเองของคุณ ทำให้ใครหลายๆคนสามารถหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณได้อย่างง่ายดายนะคะ ขอให้คุณรู้เอาไว้เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นี่คือพลังงานที่การันตีและยืนยันความโดดเด่นในตัวคุณ คุณอาจจะไม่คิดว่าตัวเองโดดเด่น แต่คุณรู้อะไรไหม สายตาของคนอื่นที่มองมาหาคุณเนี่ย เขาเห็นคุณโดดเด่นและเปล่งประกายมากที่สุด เห็นคุณมีเสน่ห์ มีออร่า มีราศีที่ดีนะคะ เสน่ห์ของคุณความโดดเด่นของคุณทำให้คนสามารถจดจำคุณได้ สังเกตได้เลยว่าใครหลายๆคนอาจจะมีการจดจ้องหรือว่ามองคุณอยู่บ่อยๆ หรือบางครั้งบางทีเจอคุณแค่เพียงครั้งเดียว แต่รอยยิ้มหรือเสน่ห์ของคุณสามารถทำให้ใครบางคนจดจำได้นะ สามารถทำให้เขาสามารถนึกถึงคุณได้ จดจำคุณได้ คิดถึงคุณได้ เก็บเอาคุณไปนึกไปคิดไปฝันได้ด้วย เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าตัวเองไม่โดดเด่น อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์ อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่า เพราะว่าคุณโดดเด่นเกินกว่าที่คุณจะรู้จักตัวเองซะอีกนะคะ เสน่ห์ของคุณทำให้คนจดจำได้ค่ะ เสน่ห์ของคุณทำให้คนรู้สึก ตกตะลึงได้ เสน่ห์ของคุณทำให้คนรู้สึกคิดถึงได้ เสน่ห์ของคุณทำให้คนเก็บไปฝันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในคุณงามความดีคุณค่าและเสน่ห์ของตัวคุณได้เลย เพราะดูจากพลังงานตรงนี้นี่คือการ confirm และการันตีว่าคุณมีดี มีคุณค่า มีออร่า มีเสน่ห์และมีความโดดเด่นมากกว่าที่คุณรู้จักตัวเองซะอีก และมากกว่าที่คุณคิดซะอีกค่ะ ใครแล้วก็นายนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ